เม่นอีแม่อยู่อยากเด้
แต่ยิ้วกิน
มักหลาหิวสีน เอาเสียงลงลูกของมักหลานะ สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้อง
นี่เบ็ดเปิดระดับเลย ไว้บัด วงไว้ไหม
แม่
อาหารแรงลาบเท่ากับอันสิ้นแหงหมูเบ็ดเบิดลูก เบ็ดเบิดไปแล้วจังหายอีปอขึ้นไปสางให้
ปวดไป
หมอดไหวบ่
ปิดได้
เออปิดไว้ได้ปิดไว้ถูหญ้าปลาลุงแน่ลูกหล่ะ มาหามหิวแห้ง หิวยังลูก ถูหญ้าปลาลุงด้วยค่ะ หิวสินแห้งถูหญ้า เอิ้นไม่ดำหน่อย
ไหนนะไม่รู้
อยู่ ไม่ห้าสิได้อยากเลยเนาะตอนมันผัดกินหมด เลยแต่น้ำมันพอวะ แม่ป้อนลงหันเลยอันของยางใส่อันมาเสียน มาได้อพี่น้อง
ไม่ได้จะเห็นอยู่
หักลงอันมะขวนโมลาย
มากี้ข้าวแรงน้ำกันพี่น้อง
มาเด้อไทยคันเบิ่งคลิปอยู่ก็ได้ เฝ้าขึ้นมา สิ้นเดือนนี่สิได้กินอยู่บ่จักสิ้นเดือนนี่เราก็มา
เตรียมเงินมาโลดที่จะเอามาขายให้ดอก คนกรุงเทพกูไม่กินซื่อๆเด้
เฮ้ยเดี๋ยวบอเดี๋ยวเว้น
นี่หยัง
นำจีเอา มา
บอกแม่สาวไทยนะไหม
จีเอา
เอาปลาไข่
ให้ชื่ออัน วิตามินมาให้นะ
เอาไป
มันก็คืออะไรเรียกเขา
เอาไปดีจ้ะ
สุดยอดชมอยาก
หวังวีเหียนอม อยากเลย
ได้กินอยู่หาครอบครัวเฮือน บ่หาแล้วเฮ้ยแม่มินี่เอาเมื่อก็จักสิจักครอบครัวแล้ว เอาก็
นั่งลงนั่งลง
ไปบิ่งอีก
แม่เอวิน
เออยิ่งแห้งก็ให้แม่ดำเอาหายลูกหล่ะ
แม่ไอ้
ให้แม่เอาหายบ่
อ่ะ แม่ไอ้
อืม
เออเออ ฮะ ไปใกล้แล้วล่ะ ฮะ อ๋อรอ
บ่ต่อจังซี่เอาไว้
ไม่นิดโลดนะกอง
โอ้ยไปอาหารกัดขึ้นทั้งในห้องเก่ามาเออ
บอกว่ามีไก่ตัวเดียวเกิดนะ
อย่าเห็นอันนั้นลูก
เอาว่ะ
เอาเพื่อนผมเอาเท่าหายมันกระนาวน้ำดึก
โอ้ย
น้ำดึกก็ข้าแม่นว่ามันได้สวิงนะมันแก่งเอามันกระเสียน ได้ว่าอยู่ดอกอันนี้ผัด นอนจกลงไป โอ้ยกระชุมมานั่งมันก็ลูก นั่งรับเท้าสีหอดหัว ไปหา
ลำ
มันดำหาบังคำบ่
อืม
ขาถิ่มโรเดอร์เถอะนะ มันดำขามันถิ่มรถ เอาไหม เอาวิ่งนะบอกห้อง ให้มาเกลือคืนมาลาบใส่
กูคงไม่แค่เนาะเพื่อเอามันสุกเนาะ
เอาข่อยบ่ได้หมักอ่ะข่อยเอามะเขือแต่มะเขือหวานมาใส่
โอ้ย
พอละฉันคือมันหัน
อืม
มันหันเขาอะ เวอร์มันละเท่ามันหันคือ ไปใส่มันหันไปสิเฮ้ยมัน
ใครถึงย่าลงนอนอยู่พุ่นเนาะ จะเจ๊อะไร มันขึ้นมานอนแล้วครับ นะ
น้องนึงโอ้
วิวิ เฮ้ย
หรือเปล่า
เอาลูกเอา มาอาจารย์เสียงพายเจ้าเข้าปาก
เป็นเบอร์ร้อยไหมนะ
เอ้ยเงินเฮีย แม่หาย
มันอีก
เงิน120แม่ใส่ไปซื้อครีมยาหยอมพุง
เลยเอาเลย
จะเหียใส่เลยโหเรื่องเลย หากเกิดไปในห้างนะเขายังถือเงินอยู่
ลงมาแล้ว ลงมาให้ไปแหว่เขาไล่สดขายข้าวโพด
อืม
มันขายพักละ9 บาท9 บาทเลย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
โอ้ย
เดี๋ยวใช้กินข้าวไหม
เบิดบ่ เก็บออกไปลายมาไหน
ทางผึ่งมาเท่าไหร่
อุ้ย
ผึ่งมาซะ
มาไม่ร้อน
ทางนี้เอาไหม
ยังอัน
เป็นบ่ งัวหรือหมูน่ะ เป็นบ่นี่เอามาใส่น่ะ
มันก็เป็นน่ะแหละ
เอามาแต่สาย
อะไรมันมักหนา
เสื้อหัว
ดีไอบ่สู
เฮ้ย
บีบลงก่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนะฮะ
อ่ะชิมมึงดู
มันจะไปตกทางนั้นได้ลูก
พอไอ้แม่มึงเอ้ย เอามาใส่
เสื้อหัวมัน
บ่ เก็บออกไปลายมาไหน
หลายเติบมันขายผัก2 บาท
เบิดเรียบร้อย
บ่พอจำเขาเก็บตื่มอีก สิพ่อจะได้เนาะ
ขายดิบขายดี
พอผู้ละ100 200เนาะของเราฮะ
โอ้ย จ่อยได้หลายกว่าหมู่
พี่จอได้รับนะเฮ้ย
สีก็ได้หลาย บักกอนบักโน่มันเพ่นแม่ซ้อนอีเอื้อยได้เบิด มันบักบอยถามหาเจดำอยู่ไปใส่นอสันรอบหน้ารอบหน้า เจดำหลับเท่ากว่า
คือบ่เออหาเองบ่เฮ้ย
อืม
กินกับยัง
เท่ากันมั้งไหม
มันเห็นสีหลอด โอ้ยคือแง่ๆซูมันคือแง่ๆ
เบิ่งดูถ่ายคลิปนี่
โอ้ไปมักหนามันก็โอ้
แบบนี้
โอ้ยน้ำแต่ว่านี่นะ
<laughs>
อยากกินนะแม่ มันคือ
ไม่ มาตอนชิ้นกันนะมันนี่
มักทั่วกับสี่มัดผู้ที่ให้ อีซีมัดหนึ่งอีจอยมัดหนึ่งอีเมซอนมัดหนึ่งเวหามัดหนึ่งเบิด
กับเบิดงั้น
เขามาขึ้นเขาอย่างมัน
ใครก็กูบ่เก็บอยู่แล้วเนาะ
ยัง
เก็บอันนั้นตัวเก็บอันนั้นตัวก็กลาย
บะ
เข้าเนาะ
ยังก็
ว่าทึกนั่งก็บ่มาฮะ
ถืออะ
อืม
กันเขาโคกน้ำเข้ากับผู้ใดมื้ออื่นเช้าผู้ใด
แบบนี้
เราจะมาคุดคุมรอบขามเพิ่ม เพิ่ม
แต่
<coughs> แม่นพวกบักแพก
เจอกัน
<coughs>
โอ้ยกันอีตวนไปนะ
แม่เพ่นขี่มาหลุด
อ้าวบอกไอ้วันว่า ไปเอาโลดว่ะ ขี่รถชวนกัน
กูเห็นลายมันแต่อยู่บ้านน้องแหละ อย่าไปนะเครื่องหัวนะลูก
ลงมาลงมา
เอาเดี๋ยวนั้นใช้หัวหอยนะบ่เฮ้ย
<coughs> มึงลวกน้ำมันเหาะอยู่ดำ
โอ้ย
กูสิกินลองเบิ้งหักสิบอกอันสิอันสิจับจับจับเอา เอาแล้วเอาแล้ว
มันแซ่บนะเนาะแม่ มันก็บ่ได้ผ่าได้คม
ไปเอาเนาะจากมือเอาไปขายเนาะ
โอ้ยไปจิไปลงพี่
ไผว่าสิลงอีจ่อยเฮ้ยมันบ่อยากปี เอาลี
บ่มีปิ้งหรอวะมันก็ลง
เอาโอ้ยบ่มีก็เศร้าเศร้ามันหยุด
อันมันโจกนะมันนอนใส่แนวนี่ อันความน้ำเลิกนะ
อื
บ่มีสวิง
ม บ่มีสวียังได้บักลายนะซู
เออมันก็โจกขึ้นมาเลยมันก็มาล่าง
เลือก เดี๋ยวชวนอีจอย
ของน้ำมัน ของน้ำลายเหรอเนาะมันว่าเอ้ยมีขี้เหงื่อแน่กระช่างมันเนาะเจ้าเผา
ยังอีก
<coughs> เท่าอึดบ่อาม่าบ่มีไผหลอกขายกูสิไปขายเอง สิไปกับอีจอยผมมันไปเอาคันมันสิไปได้ถามมันก่อน ฉันไปสิลงซะ
เท่ามันงามอะไรเอาแม่
ฉันไปสิลงซะนะวาย <coughs> ในเสิงครัวหรือบ่
ถึง
อืม
ลาเลยพี่น้อง